นี่นี่ยันนี่ เอาเลย สวัสดีครับ
ยี่ห้อเดียวกัน
ยี่ห้อเดียวกัน
เดี๋ยวพี่ทดสอบ
ยี่ห้อ
ครับ
ไม่ต้องรอตรงไหน ยี่ห้อเดียวกัน
ขออนุญาตครับ น่าจะไม่มีลูกซองครับ จอก็ ครับครับครับ
จับ
หันหันหน้าหันหน้ามันยัง ไม่บักไม่เห็นจะได้เห็นได้ไหม เออ ให้ท่านลองมาอยู่ใกล้ๆนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเดินซูมเข้าไปหาของกลางนะครับ
ไอ้ข้างหลังมันยิงปืนมาใส่เรา
กันประมาณบ่ายสอง
ไม่ไม่ ห้าโมงเย็นสิบเจ็ดนะสิบเจ็ด
ใครบอกว่าสิบหก
สิบเจ็ดแล้วพี่ครับ ห้าโมงมัน
สิบหก สิบหกนี่สี่โมงนะพี่นะ